ครับสวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล นะครับในช่วงบรรยากาศวันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับ ก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับในช่วงยามเช้าๆมาสรุปประเด็นข่าว แล้วก็รายงานข่าว นะครับให้ทุกท่านได้ทราบกันเป็นหัวข้อย่อๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ยาวมากนะฮะเพราะบางท่านก็อาจจะติดตามข่าวสารอยู่บ้างแล้วนะครับแต่บางคนที่อาจจะไม่มีเวลานะครับก็มาฟังสรุปนะครับคร่าวๆไปนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับนะครับทุกท่านที่ติดตามชมรายการทาง YouTube นะครับกับริมทาง Channel กับผมสกลวัฒน์นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ Subscribe มานะครับก็ หลายเรื่องราวผมก็คุยแบบสบายๆแบบนี้นะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ที่เราจะ ไป อะไรไปทำลายหรือไปหักล้างหรือว่าไป ลุยล้างระบบระบอบอะไรนะครับเราก็คุยกันแบบอย่างนี้นะครับมีกาแฟหนึ่งถ้วยก็คุยกันให้จบไปนะครับในช่วงกาแฟดำเล่าข่าว นะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ Subscribe ให้หน่อยนะฮะนะครับ ทีนี้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ติดตามข่าวนะซึ่งได้ข่าวว่านะครับมีที่รัฐสภาที่ทำเนียบนะฮะ มีการติดโควิดกันให้วุ่นวายนะครับซึ่ง กำลังตรวจสอบไทม์ไลน์กันนะครับ กับท่าน พลโทเลิศรัตน์นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วท่านเองท่านก็ นะครับเข้าไปที่ทำเนียบแล้วก็ ไปคุยไปพูดจานะครับกับทุกท่านที่อยู่ในทำเนียบเยอะมากนะครับแต่ว่าไทม์ไลน์ก็อาจจะไม่ได้เปิดเผย นะครับใครที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่หายไปนั่นแหละครับคือเกี่ยวข้อง มีบางคนก็บอกว่า ระหว่างกินกาแฟทานกาแฟกันอยู่ที่ด้านหลังของ นะครับทำเนียบนะก็มึนๆหัวก็กลับบ้าน นะครับคลั่นเนื้อคลั่นตัว ก็ ก็หลายคนก็บอกว่าแหม นะฮะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกิน <laughs> นะครับยินดีมากที่ได้ข่าวว่ามีการติดโควิดกันเต็มสภา นะฮะ ซึ่งตอนนี้แหละครับก็คือจะเป็นช่วงที่วิกฤตสุดคือแต่ละคนเนี่ย ที่อยู่ในสภาปกติ ถ้าในฝั่งสวก็คือท่านพลโทเลิศรัตน์เนี่ยนะครับท่านอยู่ฝั่งสวนะ ถ้าฝั่งสวเป็นกันหมดทุกคนนี่แหมทุกคนก็ชโยโหร้องกันนะ ก็ จริงๆแล้วบุคคลกลุ่มนี้น่าจะติดมากที่สุดนะครับน่าจะติดมากที่สุด นะ สยามประเทศเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีหลักบ้านหลักเมือง นะครับมีสถาบันที่เป็นสถาบันที่เราเคารพ เทิดทูนเหนือหัวก็คือสถาบันกษัตริย์ นะครับมีการ นะครับกอบกู้เอกราชของความเป็นไทยมาหลายยุคหลายสมัย นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราให้ความ ชื่นชมแล้วก็ นะครับ ให้การเคารพต่อสถาบันของเราเป็นอย่างยิ่ง นะครับมีแต่ว่าคนบางกลุ่ม นะครับเท่านั้นที่จะอาศัย สถาบันแอบอ้างนะครับเข้าข้างตัวเอง นะครับซึ่งซึ่งนะครับ พอเข้าข้างเข้าข้างตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยก็ จะพยายามหาวิธีการกำหนดกรอบแห่งการทำงานก็คือร่างรัฐธรรมนูญ โดยการเขียนหลอกไว้นะครับ เขียนหลอกไว้ นะครับเขียนวิธีปฏิบัติไว้ แล้วก็ อ้างถึงหลายเหตุหลายผลแล้วครับที่ทำให้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นมี มีความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากนะครับมันยิ่งใหญ่มาก อย่างที่บอกไปก็คือว่าในในวิธีการพิจารณาในเรื่องของงบประมาณในแต่ละโครงการ ในการทำงานในแต่ละโครงการ นะครับคนที่เคย ทำการปฏิวัติรัฐประหารนี่ยังเสพติดเรื่องเกี่ยวกับ การใช้อำนาจอย่างไม่สน ไม่สนใครทั้งนั้น ก็คือวิธีการใช้อำนาจที่ถูกต้องที่สุดก็คือร่างรัฐธรรมนูญ นะครับให้สามารถ ครอบคลุมและ บริหารงานได้อย่างยาวนานและก็สามารถสั่งการเรื่อง นะครับ อะไรก็ตามนะครับไม่ผิดกฎหมาย ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมา แต่ถึงตอนนี้มันส่งผล มันส่งผลแล้วครับ ส่งผลว่า ร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เป็น เหมือนยาร้ายๆยาพิษร้ายแรงสำหรับประเทศชาติโดยเฉพาะประเทศไทย ทำไมมีการประท้วงหนักๆในขณะนี้ นะครับ สองสามวันมานี้ทำไมหลายฝ่ายจึงระดม กันช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน เพราะว่า ทุกอย่างมันมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ผู้นำประเทศไม่ได้เห็นหัวประชาชน ยังคงชูสองนิ้ว ในการแถลงข่าว ยังมีวอลเปเปอร์ นะครับที่สามารถสั่งให้ใครก็ได้มาเป็นกองหลังกองสนับสนุนเป็นมาเฟียเป็นบุคคลที่พร้อมต่อต้านใช้อาวุธกระสุนมีปืน ใช้กับประชาชน ท่านสังเกตดูวอลเปเปอร์เวลาแถลงข่าวคนกลุ่มนั้นแหละครับคือคนกลุ่มที่ ไม่รักประเทศไทย ก็ยังแปลกใจว่าเขาคือคนไทยหรือเปล่า ถึงวันนี้เนี่ย ชาวบ้านด่ากันทั่วประเทศนะครับผู้นำยังอยู่ได้ผมว่าเขาเก่งมาก ด่ากันทั่วประเทศเลยนะครับ มีกลุ่มเดียวที่เขาบอกว่าเวลาอยู่ในสภา กลุ่มเดียวที่สามารถที่จะ ยืนชี้นิ้วใครก็ได้แล้วบอกว่าผมเนี่ยถูกคัดเลือกมาสิบหกล้านเสียง ก็คือสว วันนี้เนี่ยถ้าติดโควิดติดให้ตายกันให้หมดเลยนะครับบอกให้ก่อน ติดให้ตายกันให้หมดเลยฮะ วันอาทิตย์ไม่อยากซีเรียสอะไรเยอะนะครับผมเองผมเป็นคนเวลาคุยกับผมก็คุยตรงๆแบบนี้ นะครับแล้ว ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรแต่ว่าผมคิดว่าผมอยู่ฝั่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็ แนวคิด สอดคล้องไปกับ หลายคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆซึ่งสอดคล้องกันหมด มีคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่เสพในอำนาจแล้วติดในอำนาจของตัวเอง คิดว่าคนอื่น ไม่มีความสามารถพอผมเก่งที่สุด ผมสั่งการได้รวบหมด นะครับกี่ตำแหน่งแล้วครับชั่วโมงนี้ นั่งฟรีหรือเปล่าฮะนั่งตำแหน่ง เคยออกมาไหมครับว่าเอาตำแหน่งเงินเดือนของผมเนี่ยให้ประชาชนไปเลยเคยพูดกันไหมครับ ริมทาง Channel ไม่ไม่มีความรู้สึกว่า เขาเหล่านั้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำทั้งหลาย ที่อยู่ในตำแหน่งในเรื่องของการบริหารจัดการประเทศนั้นคือคนที่รักประเทศไทยอย่างแท้จริง ไม่มีครับวันนี้ออกกฎหมายมานะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย ห้ามบริษัทก่อสร้างปฏิบัติภารกิจหน้าที่ยุติโครงการก่อนหนึ่งเดือน แรงงานใครที่เป็นแรงงานผมให้เงินเดือนครึ่งหนึ่ง นี่กระทรวงเจ้ากระทรวงบอก ท่านจะจะโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับโควิด ไปถึงไหน ท่านจะกระหน่ำ ให้ทุกคนมีความตระหนกอกใจกันไปถึงไหนท่านจะทำร้ายนะครับร้านอาหารผู้ประกอบการธุรกิจทั้งรายใหญ่กลางย่อย ไปถึงไหน โรงหนังงด แล้ว แล้วท่านไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวเลยนะครับว่า ท่านจะช่วยเหลือเขาอย่างไร เห็นจะเรียกเข้ามาประชุมผมว่าก็เพียงเพียงวาทกรรมในการประชุมเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรเลยครับไม่มีอะไรดีอะฮะ ชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ผมบอกได้เลยเราไม่ได้บอกว่าเราแอนตี้หรืออะไรแต่เราบอกได้เลยว่า คุณมาทั้งมาไม่ถูกต้องและปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้อง ไม่รับผิดชอบ ทำลายระบบระบอบโดยสิ้นเชิงประชาชนคนไทยทุกคนถ้าติดตามฟังรายการนะครับผมอยากให้ทุกคนด้วยตระหนักแล้วก็ไตร่ตรองดูว่า มันถูกต้องแล้วหรือไม่และตอนนี้คนที่ไปประท้วงเนี่ย เขากำลังหาวิธีการในการจัดการเรื่องอะไรอย่างแรกเลยประกาศก่อนเลยปั้ง ห้ามนะครับดำเนินการในเรื่องของการรวมผู้คนนะครับมากกว่าห้าคนขึ้นไป นะฮะหรือเอ่ ใครมาชุมนุมช่วงนี้นะครับเขาก็จะมีการถ่าย บันทึก รายละเอียดต่างๆของผู้ชุมนุมแล้วก็จะไปแจ้งความไปอะไรกันภายหลังอันนั้นเป็นกระบวนการทางด้านข้อกฎหมายกระทรวงยุติธรรมเขาพึ่งไม่ได้อยู่แล้วครับชั่วโมงนี้ นะ ศาลรัฐธรรมนูญทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยเขากำหนดกรอบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไว้แล้วก็มีการกำหนดทีมชุดทำงานไว้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมฝ่ายค้านจะเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดไม่สามารถต่อรองอะไรได้เลยเพราะว่าเขากำหนดทีมไว้หมดแล้ว นะครับคุณไปยื่นอะไรก็จะถูกคัดค้านและไม่ผ่าน ขึ้นศาลระดับไหนก็แล้วแต่ ไม่ผ่านทั้งสิ้น อย่าไปพูดเรื่องโหวตในสภา มันไปแล้วครับ มันไปแล้วครับ ทีมกฎหมายก็ทำงานเก่งครับ ผมอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเราเนี่ยได้ดำเนินการอะไรบางอย่าง ผมไม่รู้ว่าจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทไหน แต่เห็นกับประชาชนนะครับ ช่วยดำเนินการกลุ่มพวกนี้นะครับที่กำลังบริหารประเทศอยู่ตอนนี้ ประเทศไทยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับบอกให้รู้ก่อน ความเชื่อมั่นในประเทศมันหมด ประชาชนนั่งกันอย่าง เหี่ยวเฉา เชื่อไหมครับเมื่อวานผมนั่งดู ต้นแบบแห่งประชาธิปไตยก็เช่นกันนะ ผมนั่งดูแล้วผมก็โอ้ นะครับผู้คน ตอนนี้อยู่ในสภาพที่เรียกว่า ทุกคนหันไป เสพยา ไปเสพยาไป อยู่ข้างถนนนอนข้างถนนกระเป๋าใบหนึ่ง นะครับนอนก็อยู่อย่างนั้นนะครับเสื้อผ้ากางเกง นะชุดเดียวอยู่ตรงนั้นนะครับ เวลาจะถ่ายเวลาจะฉี่เขาก็จะเข้าซอยไป นะครับ นั่นคือที่สหรัฐอเมริกา บางเมืองที่ตอนนี้เนี่ย มันเป็น มันเป็นเหมือนซอมบี้เลยเพราะผู้คน ผู้คนอดอยากแล้วก็ ขาดแคลน แล้วก็อย่างแรกเลยก็คือไร้งานทำ ไม่มีเงินซื้อ ปัจจัยสี่ ที่อยู่อาศัยไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าเขาผ่อนเขาส่งไม่ไหวรถก็ผ่อนเขาส่งไม่ไหว กลับไปบ้านเขาก็ไม่อยากกลับเพราะว่ามันคือศักดิ์ศรี เขานอนกับดินกินกับทรายนอนตามข้าง ถนน จะมีคนใจบุญสักคนหนึ่งในเช้าหนึ่งเนี่ยก็คือจะเอารถมาแล้วก็เอาข้าวกล่องมาแจกแจกแจกอันนี้คือสิ่งที่มันกระทบภาพหนึ่งนะครับ นะครับที่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ เคนซิงตัน ถิ่นที่มี คนดำอยู่เยอะๆหน่อยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โลกมันอาจจะเปลี่ยนไปจริงอย่างที่เราเราเราคิดเราพูดถึงณขณะนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปอย่างนั้นจริงๆ มนุษย์คนเรานี่มันแปลกนะครับว่า ชีวิตเนี่ย ในการเกิดมาหนึ่งชีวิต สิทธิ เสรีภาพในความเป็นอยู่นะครับของแต่ละคนนั้นเท่ากัน นะครับอย่าบอกว่าเขาขี้เกียจนะ เขาไม่ได้ขี้เกียจ แต่บางสิ่งบางอย่างนี่ถูกขีดให้เขาต้องเดินไปตรงนั้น ถ้าคุณไม่มีรายได้คุณไม่มีอาหารกิน เครื่องนุ่งห่มคุณไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะต้องซื้อใหม่ไม่มี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ น่าตกใจว่าณเวลานี้เมืองไทย เกิดฉกชิงวิ่งราวปล้นทองกันเป็นว่าเล่น อีกหน่อยใครเดินถนนใส่ทองก็เดินใส่ไม่ได้อะครับ โดนนะ เพราะอะไรครับผู้คนไม่มีงาน งานก่อสร้างกำลังทำอยู่ดีๆเอ้า คิดง่ายๆครับว่าปิดแล้วเนี่ย ให้เขาอยู่ในนั้นในในไซต์ ในไซต์คนงานก่อสร้างเท่านั้นคุณรู้ไหมครับว่า วันนี้ คนงานก่อสร้างเนี่ยมาจากอะไรคนงานก่อสร้างมาจากอะไรครับ มาจากต่างประเทศครับกัมพูชาพม่า มาฟรีเหรอครับ ไม่ฟรีนะ เขาขึ้นรถมาแล้วเขาก็จ่ายค่าหัวกันตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทาง เสียค่าใช้จ่ายกันถึงวันนี้เจ้าเจ้ากรมกระทรวงแรงงานบอกว่า ใครหนีออกจากแคมป์ ไม่จ่าย เขาคงรอคุณหรอครับบอกตรง ภาระของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขามาเป็นคนงานก่อสร้างเขาก็ลำบาก คนงานก่อสร้างเรานำเข้าจากต่างประเทศมาเป็นคนงาน ใครเป็นคนเลี้ยงดูคนงานอีกครึ่งหนึ่งโดยที่ไม่มีปริมาณงานออก งานไม่ถึงผลงานไม่ได้ส่งงวดไม่ได้ ปัญหาอยู่ที่ใครครับ บริษัทผู้รับเหมา และรัฐบาลเคยคิดใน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  ในกรอบแบบนี้บ้างไหม คิดง่ายๆฮะในการออกคำสั่งมาเนี่ยเดือนหนึ่งไปเลย แล้วมันเป็นคลัสเตอร์ในแคมป์คนงานกี่กี่แคมป์กี่คน ถัวเฉลี่ยได้ไหมมาตรการในการป้องกันในแคมป์คนงานเนี่ยบริษัทก่อสร้างทำแผนมาให้ดูได้ไหมว่าคุณจะทำยังไง รัฐบาลก็อนุมัติไปตามนั้น ช่วยกันไปดูแลไม่ใช่ส่งทหารไปคุมไปอะไร เก่งขนาดนั้นทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่องนะฮะผมผมมองว่ารัฐบาลเราเก่งที่สุด ในการบริหารจัดการแบบห่วยๆมาตรการรองรับการสนับสนุน ไม่มีเลย ไม่มีเลย เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถึงวันนี้เนี่ย สถานการณ์โควิดเนี่ยมันมัน มันมันจะจริงหรือไม่จริงหรือว่ามันคลัสเตอร์เกิดขึ้นจำนวนเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ ผมเคยสุ่มเข้าพื้นที่นะครับจริงๆเลยนะ ไม่มีนะครับมีแค่นิดหน่อย ที่คุณบอกมันเป็นพันเป็นห้าร้อยเป็นเอ่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยสองร้อยสามร้อยไม่มีครับมีอยู่แค่ประมาณไม่เกินห้าห้าคนหกคน แต่คุณตีเหมารวมเพราะว่าเรียกว่าเป็นการ เตรียมการสำหรับการป้องกัน มันง่ายสำหรับการออกคำสั่ง แล้ววันนี้ ผู้ออกคำสั่งผู้ที่เป็นแกนนำผู้นำ ไม่ได้รับผิดชอบอะไร วันหนึ่งก็มีแต่วาทกรรมออกมายิ้มแย้มแจ่มใสชูสองนิ้ว เพื่ออะไรอะเพื่ออะไรไม่ทราบ คุณวางทุกอย่างไว้หมดด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณก็บอกว่าคนอื่นไม่ไม่มีสิทธิ์มาขับไล่เขาก็ลองมาไล่ผมดูสิ เพราะเขาคิดว่าเขา ไม่มีใครมาแตะเขาได้แล้วกัน ไม่มีใครมาแตะเขาได้ เขาคิดว่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการชุมนุมประท้วงครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่ที่ต้องเรียนว่าผู้คนหลายคนนะครับก็ไปร่วมชุมนุมกัน นะครับผมเองก็นะครับมอนิเตอร์แล้วก็พยายามกระจายข่าวบอกให้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านเรานะฮะ วันนี้วันวันอาทิตย์นะครับ กรอบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะฮะจริงๆแล้วอยากจะเล่าถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ ที่เคยเคยไปที่ ประเทศออสเตรเลีย นะครับซึ่งซึ่งณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันหลายปีมาแล้วครับตั้งแต่ปีประมาณสักสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองประมาณนั้น ผมผมเองเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับสภาพคือเราเป็น นักจัดรายการวิทยุนะครับ ช่วงที่มันมีค่าเงินบาทลอยตัวก็คือช่วงนั้นเป็นช่วง ช่วงที่เสียหายภาคธุรกิจเสียหายมาก เราก็ต้องไปโดยมีท่าน เอกอัครราชทูต นะออสเตรเลียประจำเชียงใหม่ท่านเป็นคน นำพาผมไปนะครับผมก็ไป นะครับก็ ไทม์ไลน์มันก็คือว่าวันนั้นที่ผมไปก็คือผมได้ประสานกับน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นศิลปินนักร้อง ค่าย Sony Music นะจำชื่อได้คือเจ้าบี Be Myself นะครับอัลบั้มของเขา เขาเป็นคนนิสัยดีมากนะครับกับครอบครัวเขาเราบอกเชิญเลยครับพี่มาอยู่กับผมผมผมจริงแล้วที่ผมไปคือ ผมอยากเปิด โลกทัศน์ใหม่ๆนะแล้วก็ อยากดูว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไง นะครับจะไปเห็นอบอริจินหน่อยนะ นะครับแต่ไปวันนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยอมรับว่า ตมเขาเข้ม ผมอยู่ที่สนามบินที่ซิดนีย์เนี่ย ผมอยู่ที่นั่นเกือบสามชั่วโมง เขาค้นหมดนะครับ อาจจะเป็นที่ลักษณะผมด้วยมั้งผมถือกระเป๋าใบใหญ่ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเขาก็ค้นเขาก็ลื้อ เขาเช็คแม้กระทั่งขอบกระเป๋าที่เราเดินทาง สแกนสามรอบสี่รอบถามภาษาอังกฤษพอดีว่าภาษาอังกฤษผมก็ก็พอพอเอาตัวรอดได้นะครับ สามรอบสี่รอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่ผมเตรียมไปว่าจะไปให้เจ้าบี นะครับไม่ว่าจะเป็น ของฝากจากเชียงใหม่จากอะไรต่างๆนานาผมก็เตรียมไปเยอะเลยเขาจับทิ้งขยะหมดเลยไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เราเข้าใจกติกาคือกติกา Immigration เขาเขาก็ ทำหน้าที่เขาอะนะครับเราก็ไม่ว่ากันเราก็ถือว่า อยากได้ไปอยู่แต่ว่าเขาก็ถามว่าอยู่จะมาอยู่กี่วันอะไรยังไงไปทำงานอยู่ที่ไหนกับใครบ้านที่จะมาพักอาศัยอยู่ที่ไหนย่านไหนผมก็บอกไปบอกว่าผมอยู่ เดี๋ยวผมออกไปเนี่ยเพื่อนก็มารับ นะพอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยเจ้าบีเขา เขาอยู่ที่โน่นนี่เขาก็หรูหราเขานะครับนะครับขับรถสปอร์ตมารับเลย นะฮะ แล้วผมก็ไปพักอยู่ที่หนึ่งก็คือที่บนเขาที่เขามีบ้านของเขาอยู่ นะครับซึ่งเป็นย่าน Bexley North นะครับซึ่งห่างออกไปก็จะนั่งสถานีรถไฟไปประมาณสัก สามสี่ สถานี แต่วันนั้นนั่งรถของบีไปก็วันนี้ต้องขอบคุณบีมากเลยนะครับที่ดูแลอย่างดีกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ทำร้านอาหารอยู่ที่ ไทยเบญจรงค์ ย่านบอนไดนะฮะ ผมก็ไปอยู่ที่นั่นแหละครับนะครับไปอยู่ที่ Bexley North อยู่ประมาณสัก สองสัปดาห์ นะครับแล้วผมก็เกรงใจเขาเพราะว่าเราอยู่บ้านเขาช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่บนเขามันก็จะมีพวกหมีโคล่าเนี่ยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้าง เยอะมากเลยนะครับนอนกลางคืนนี่มันหนาวมากประมาณ แปดถึงเก้า องศา นะครับซึ่งเสื้อผ้าที่เราเตรียมไปแทบจะไม่พอนะครับหนาวจริงๆ นะครับแล้ว กลางคืนนี้ก็จะเป็นคลุกคลักคลุกคลักเต็มไปหมดหลังคาแล้วครับเพราะว่าหมีโคล่าเขาวิ่งเล่นกันนะ ผมก็อยู่กับเขาสองสามอาทิตย์แล้วผมก็ย้ายตัวเองออกมาอยู่ที่ ตรง ตรง King Cross นะครับ King Cross ซึ่งก็เป็นย่านหนึ่งที่ขึ้นชื่อครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนเหมือนพัฒพงศ์บ้านเราแหละ King Cross ก็คือขึ้นที่สูงไปนะครับผมก็พักอยู่กับ เพื่อนร่วมชาติหลายคนนะครับห้องหนึ่งก็จะอยู่กันสี่ห้าคน นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะครับจะอยู่รู้สึกว่าพี่ก็จะอยู่ที่ลำพูน ไปเจอกันที่โน่นพอดีนะครับเขาก็บอกว่าผมเพิ่งมาเหมือนกันพี่นะฮะ ผมก็ทำ ทำทุกอย่างที่ทำได้ใน ซิดนีย์ นะครับ แต่ว่าผมผมก็ถามบอกว่าแล้วพี่เคยมาอย่างบอกเคยมาครั้งหนึ่ง เขาก็เลยรู้หมดเลยนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ซิดนีย์เป็นเมือง แห่งโอกาสนะครับใครที่ทำได้ก็คือทำแต่ผมเองผมผม มองมองว่ามันเป็นเมืองที่ มันยังมีความเสี่ยงอยู่หลายด้านนะครับซิดนีย์นะ ถ้าคุณอยู่ในโซนที่เป็น high zone เป็นโซนที่ดีคุณจะคุณจะโอเคแต่พอดีว่าผมมาอยู่วันนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะผมอยู่ย่าน King Cross นะครับซึ่ง มันก็อยู่ด้านหลัง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลังโรงแรมบูเลวาร์ด นะบูเลวาร์ด นะผมก็พักอยู่แถวนั้นแหละครับแต่พักไปพักมาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า มันล้อมไปด้วยอบอริจินนะครับ อบอริจินก็จะมีอย่างเดียวอาชีพที่เขาทำได้คือ เดินเข้าไปขอเงินกับขายยา เราจะเดิน เราเป็นคนเอเชียที่อบอริจินนี่มันจะเข้ามาคุยอย่างดีๆนะครับแล้วก็จะมาขอควงมีดไปมีดมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขอขายยาถ้าเราซื้อมันก็โอเคถ้าเราไม่ซื้อมันก็จะบอกขอเงิน ทุกครั้งที่เราอยู่ที่นั่นเนี่ยเราจะต้องเดินทางขึ้นบนเขา ไปที่ย่าน King Cross นะครับที่มันจะมีผับคลับ มีร้านอาหารอะไรเยอะแยะมีสิ่งของมีคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะ เราก็ต้องเดินผ่านอบอริจินทุกวันนะครับ ก็ครั้งนั้นเป็นครั้งที่วิกฤตก็คืออบอริจินล้อมล้อมกรอบ แต่เราก็ ในขณะที่ล้อมกรอบเนี่ย ฝั่งตรงข้ามของถนนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขายืน ยืนยืนเฝ้าระวังหรือยืนดูอยู่ สมมติว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเราตูมตาม ป๊ะปะป๊ะปะ ตำรวจก็จะให้เราเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นจำเลยทันที นะครับเพราะว่าอบอริจินนี่ถือเป็นบุคคลพิเศษของออสเตรเลียนะครับใครจะแตะเขาไม่ได้ เป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีข่าวใดๆเลยที่คุณไปรุมยำอบอริจินหน้าตาแตกไม่มีฮะ ไม่มีครับ ไม่ไม่เคยมีได้ยินข่าวแบบนั้นนะครับดูข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่มีเลย นะ จะมีแต่คนผิวขาวนะครับคน ออสเตรเลียนนะครับ ที่ถูก จับกลุ่มอยู่บ่อยๆแล้วก็เอเชียแต่เอเชียก็แบ่งแยกนะครับเอเชียก็คือถ้าเป็นเอเชีย เอเชียส่วนใหญ่นะครับที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยถ้าได้รับการนับถือมากสุดก็คือประเทศไทยคนที่เป็นคนไทย ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนไทย ลาว เอ่อ อะไรอะกัมพูชาเวียดนาม จีน คนพวกนี้เวลามีมีปัญหามีเหตุเขาจะบอกว่าเขาเป็น Thailander Thai people ประมาณนี้ มันจะถูกเขาเรียกอะไรมันจะถูกยกออกไปนะครับเพราะว่า Thai boxing เนี่ยนะครับมวยไทยเนี่ยถือว่าสุดยอด ไปที่ไหนเนี่ยช่วงนั้นนี่จะมีน่าจะเป็น นักชก ที่ไปสร้างชื่อที่นั่น อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว ไปสร้างชื่อที่นั่นนะครับ คือคือเขาเป็นคนที่ เคยถูกการล้อมกรอบเนี่ยโดยคนออสเตรเลียถึงสิบคนแล้วทำเขาร่วงหมด เขาร่วงหมด เดี๋ยวกันนะ เออชื่ออะไรอ่ะ ที่อยู่ที่ออสเตรเลียมีชื่อมากเลยนะครับเดี๋ยวผมไป ไปทบทวนก่อนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมก็เริ่มที่จะหางานทำนะครับหางานทำ คือใจอยากจะอยู่สัก ตีเท่าว่าสักปีนึงนะครับ ก็ไปเจอ คุณ คุณเต๊ะสัตวัฒน์ดุลวิจิตร นะครับที่เขาบริหาร งานอยู่ที่ร้านไทยน้ำทิพย์ของคุณจรัญพรหมปัญญา นะซึ่งอยู่ตรงถนนที่เป็นทาวน์ฮอลล์เป็นซิตี้ฮอลล์นะครับย่านใกล้ๆกับจอร์จสตรีทอลิซาเบธสตรีทประมาณนั้นใกล้ๆตรงนั้นนะฮะผมก็ไปทำงานที่นั่นนะครับ วีคแรกก็ได้มา ได้ได้ได้พอค่าเช่าหน่อยนะครับ แต่ว่าในความที่ว่าเป็นเราเนี่ยเราเองเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่เราจะไปอยู่ที่นั่นเยอะไปอยู่ที่นั่นยาว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำงานไป คนงานที่เป็นคนงานไทยที่ทำที่นั่นเนี่ยเยอะมากประมาณเกือบยี่สิบคน ทางพ่อครัวแม่ครัว นะครับพนักงานเสิร์ฟ คนล้างแก้วคนล้างจาน นะฮะ บาร์เทนเดอร์บาร์เทนดี้ kitchen hand โอ้ก็ ก็เยอะพอสมควรทีเดียวฮะ นะครับ ก็ได้คุยกับพี่จรัญก็ยังคุยกันด้วยดีนะครับแต่ผมเองผมก็บอก บอกกับพี่จรัญว่าแหม มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะนะครับ เราไปอยู่ที่นู่นนี่ก็เป็นเป็นบุคคลชั้นสอง ที่ไปอยู่บ้านเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ ทีชเราเหมือนกับคนชั้นสองนะครับเหมือนกับบ้านเราที่มีพม่าเข้ามา กัมพูชาเข้ามาเวียดนามเข้ามา เราก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ ผมก็เลยค่อนข้างจะมีใจนิดหนึ่งก็คือว่า ทำได้เท่าที่ทำแล้วผมก็กลับนะ แต่แน่ๆก็คือว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็เดินทางได้เที่ยวตรงนู้นตรงนี้อะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ได้เรียกว่าเยอะ นะครับเป็นการใช้ภาษามีการพูดคุย นะครับแล้วเพื่อนเองจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีใคร นะครับไปด้วยความรู้สึกว่าแม่งเบื่อครับเบื่อประเทศไทย นะครับแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ตั้งช้านานแล้วนะครับมี มีมีปัญหากันอยู่ตลอดตลอดนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยมันมันเบื่อกัน นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยผมมีเรื่องราวดีๆนะครับผมจะคุยให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับมีอะไรเด็ดๆดีๆก็คุยนะครับมีประสบการณ์อะไรก็จะคุย นะครับเคยไปคุยกับใครเคยมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจชีวิตมันมันผ่านไปมันผ่านไป รอวันร่วงโรยและโรยลา นะครับ อยากให้ใครบางคนที่กำลังบ้าอำนาจอยู่ตอนนี้ คิดบ้างว่า ในอนาคตคุณจะอยู่ยังไงลูกหลานคุณจะอยู่ยังไงและตอนนี้ประชาชนเขาไฮไลท์แล้วเนี่ยอย่าคาดหวังอย่าคิดหวังว่าจะกลับมารอบใหม่ ว่าจะกลับมารอบใหม่ เพราะคุณมันเฮงซวยกว่าที่คิดสวัสดีครับ